หลุดเท้ามาทางสดาทีนี้เป็นฝั่งบีจีบ้างอิวฮานเอาลงพื้นแล้วหา หาจังหวะเลาะล้อโดนแย่ตรงนี้ผู้สินไม่ว่าอะไรครับบอลลงไปมากระชอกมาทางของโนสุดะไหลมาให้กับสัญชัยโอ้โหว่าสัญชัยไปเร่งไงครับทีนี้มีเวลาที่จะสามารถบรรจงได้
โอ้โห น่าได้เหมือนกันนะครับลูกนี้ บีจีปทุมตั้งแต่เริ่มเกมมาลูกนี้นี่ถือว่าเข้ามาได้ใกล้เคียงสุดเลยนะครับผู้ตัดสินนี่ปล่อยให้เล่นต่อครับแล้ว บอลนี้กระชอกเป็นใจให้ บีจีนะครับเด้งกลับมาครับ แต่ว่าไป ก้นเตี้ยฮะสุดในจังหวะวางเท้าครับ
ลุ้นกดดันใส่เจ้าถิ่นนะครับ ว่าจะได้ลุ้นเอาประตูขึ้นนำในแค่ไหน เป็นโนสุดะบรรจงมาให้เปลี่ยนทางโดนดักก็ได้ครับ โดยสุภวิทย์แล้วทางโซ่โอ้โหกระโดดหาบของทาง เป็นทางบาลินี่ครับ ยิงให้กับบีจีขึ้นนำได้โอ้โห
ไม่เหลือครับแล้วก็เด็ดขาดจริงๆนะครับใช้โอกาสไม่เปลืองเลยครับ โอ้โหแนวรับที่เติมขึ้นไปทำประตูครับได้ประตูจากลูกตั้งเตะครับ บีจี
ดูท่ายิงว่าอิวฮานเลย
อืม
ไม่ใช่เบอร์สิบสามนะ
เด็ดขาดดีเหลือเกินนะครับรานิวเองก็มงตั้งให้แบบ สมบูรณ์แบบเลยนะครับทั้งน้ำหนักทิศทางครับทั้งคนชงแล้วก็ คนจบครับ โอ้โหยิงให้พวกแนวรุกดูเลยนะครับ มาโคบาลินี่ครับนี่ในบอลลีกยัง ทำประตูไม่ได้นะครับ เซนเตอร์แบ็ก เชื้อสายอิตาเลียนนะครับวัยยี่สิบหกครับ
ยิงศูนย์หน้าเลยครับลูกยิงของทางบาลินี่
โอ้โห เด็ดขาดดีจริงๆนะครับ
สมเกียรติอ่าสมเกียรติได้เปรียบโล่งด้วย บอลแรก ยังทันครับตามเก็บได้ แต่ตอนนี้บีจีมาแล้วสมเกียรติ รอรอธนสรธนิสรมาแต่เลือกมาหาเกรกคูล่าได้จ่อจ่อแล้วตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โหพิสารเซฟเหมือนกัน อย่างยังตีเสมอไม่ได้ พอแถวสองลานิวพิงพิงโดนล็อกไว้ก็ได้ฟาวล์โอ้โหจังหวะที่เก๊ก เกือบจะตีเสมอได้แต่คนนี้ยังเหนียวครับ
อ่าเหมือนก่อนหน้านี้แทบไม่มีงานให้ทำนะครับโอ้โหแต่ว่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับกับปฏิกิริยาการยกแขนขึ้นมาปัดได้ลูกนี้ของพิสารดอกไม้แก้ว โอ้โหผู้รักษาประตูวัยสี่สิบครับ
สารัตมาตัวนอกมาที่โนสุดะใส่ก้อยตั้งใหม่เที่ยวสองเทคสองโนสุดะเที่ยวนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ ฟ้องฉลับ เหมือนไม่ฉลับด้วยไม่ได้
ด้านในนี่ประกบกันแน่นนะครับแต่เลือกใช้วางมาวงนอกครับซึ่งโนสุดะ ซัดและโดนไม่เต็มเหนียวนะครับด้วยซ้าย หนสองนี่ ฟ้องจะเอาเตะมุมก็ไม่สำเร็จครับ
ซ้ายสมเกียรติขอตัวสองมาธนิสรธนิสรก้มหน้าก้มหน้ามันตรงนี้ฉลับนิดๆโอ้โหเกือบเกือบตีเสมอครับโอ้โห
โอ้นี่ฝั่งโค้ชโจ ฟ้องว่าลูกฉลับนะฮะ อ่าเติมมาได้รับบอลแล้วกดมีเปลี่ยนทางจริงนะครับบอลตอนท้ายแต่เดี๋ยวดูว่าโดนใครเนี่ยฮะเปลี่ยนทาง
แล้วเกล็ก ข้างในขอข้างในขอแต่เปิดไม่ขึ้น <laughs> แถวสองปิรวัตรเก็บได้ตั้งใหม่ณัฐพงศ์ไอ้ที่ธนิสรก็บอกทางโคราช ไหลต่อณัฐนันท์ เปิดไอ้ธนิสรโฉบมาเล่นทันโฉบแล้วเปิดมาให้ตรงนี้ได้ซัดต่อจอณัฐนันท์ติดเซฟพิสารครับตัวซ้ำทำไม่ทันโอ้โหว่า จังหวะขึ้นเกมมาถือว่าไหลเลื่อนของทางโคราชแต่ว่ากินพิสารไม่ได้
ต่อบอลหาช่องในการ ทำประตูลูกนี้มาได้ลงตัวแล้วนะครับ มาได้สุดทางนะครับนครราชสีมาครับเดนิสมูริโลก็แปะให้สวยจริงๆครับณัฐนันท์นี่ก็ ขยับเติมมาตามนัดแล้วครับไม่ต้องจับเลยครับแต่พี่สารยืนตำแหน่งได้เยี่ยมนะครับ ปัดได้เต็มสองมือแล้วก็ขึ้นรับในจังหวะสองนี่บาลินี่เบียดให้ เดวิสันนี่ ขึ้นได้ไม่ถึงบอลครับขึ้นได้ลำบากครับ
เล่นเปิดครับโดนสุดาเปิดมาให้โขกตรงนี้ทำไม่ได้แล้วแถวสองสุดาเก็บได้ออกมาให้โนสุดา ตวัดมา ไม่มีธงสารัตยังทันเปิดมาได้ แถวสองแล้วตัวโหมันจะโอนโก เหมือนจะโอนโกของทางธนิสรแล้วครับหรือว่าอิวฮานดีใจ ต้องดูว่าเป็นอิวฮานยิงหรือว่า ฝั่งของ โคราชสกัดแล้วเข้าตัวเองแต่อิวฮานดีใจแล้วครับ
โอ้โหแต่ว่าก็สร้างความแตกต่างเลยนะครับ ถ้าจบครึ่งนำสองประตูนี่ โอ้โหถือว่า ความได้เปรียบนี้เพิ่มขึ้นอีกเยอะมากนะครับ ต่างจากตอนนำแค่หนึ่งศูนย์
โอ้โหเข้าลายแล้ว
เก็บตกจังหวะสองได้แล้ว วางเข้าไปโอ้โหได้วางเท้าแปรครับ
อ๋อ อิวฮานครับยิง
เบียดดีจริงๆครับ อ่าแล้วสารัต โยนซ้ายนี่ก็แม่นยำนะครับ สกัดไม่อยู่แล้วครับ ยูฮานฟันดี้ แข็งแรงแล้วก็ ตัดหน้าธนิสรได้ โอ้นี่เป็นประตูที่สามของเขาในช้าง เอฟ เอ คัพฤดูกาลนี้แล้วด้วยนะครับ
จังหวะก่อนจะเปิดของสารัตเนี่ยเข้าลายไปแล้วนะครับที่เพื่อนไหลมาให้ ก็เลยไม่ล้ำหน้า
โคราชมาเจองานลำบากเลยครับเมื่อมาเสียเพิ่มไปก่อนจบครึ่งทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็มีโอกาสที่จะ ตามตีเสมอได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ปัจจุบันสองเข้าทางลิมาดูลิมาขวาเกรไปแล้วครับ เลือกข้างในเลือกไปที่เดนิสมูริโลตามน้ำ
อ่ายิงเร็วเลยครับ เดนิสมูริโลที่ครึ่งแรกนี่โอกาสอาจจะไม่ได้เยอะมากครับ อ่าสบจังหวะ วิ่งเข้าหาช่องแล้วแนวรับบีจี ตามมาบีบเขาไม่ทันนะแต่ว่า
วางสวนมั่งให้ทีนี้เป็นเดนิสมูริโลบ้าง มูริโลกูกูมิสจะมาเสียหลักขาครับเดนิสพักบอลได้ ย้อนมาให้กับลิมาชิงชิงกับเกรกคือมันดูดูลิมาก็ติดเซฟของทางพิสารโอ้โห
โอ้
โอ้โห
โหวันนี้ super save ครับ พิสารครับไม่ใช่ครั้งแรกด้วยครับ โอ้โห คือถ้าไม่ได้เซฟแบบมหัศจรรย์อย่างนี้ของเขาไว้นี่เกมนี้ บี จี อาจจะยังไม่ clean sheet แบบนี้นะครับโอ้โห
จะยิงโดยตรงแล้วครับหรือว่าเป็นสมเกียรติหรือว่าเป็นเดนิสเป็นเดนิสมูริโลครับทะลุมาโอ้โหตีไข่แตกได้เอาแล้วครับหนึ่งสองที่โคราชกลับคืนสู่เกม
ประตูสำคัญเลยครับในการปลุกความหวังครับ ปลุกโมเมนตัมของทีมครับ
ทะลุ
เฉียบคมดีจริงๆฮะ <laughs> ยิงเยี่ยมมากครับมูริโล
ว่าทะลุมาแบบไม่เหมือนไม่โดนใครเลยนะครับโอ้โห
โอ้ทีเด็ดจริงๆครับกองหน้าชาวบราซิเลียนวัยสามสิบสองคนนี้ครับ มีสมเกียรติหลอกแล้วปั่นอ้อมกำแพงครับ วางเท้าแล้วยิงบอลได้เหมือนจุดโทษเลยครับ พิสารไม่ได้เฝ้าเอาไว้ครับกลัวจะโดนปั่นข้ามมาที่เสาแรกที่ไหนได้ครับ ไล่มาแล้วครับโคราชนะบีจีเขี่ยมาแล้วได้ยิงแต่ก็เข้ามือธนชัยครับ
เกรคูล่าว้าโอ้โหยังยังตีเสมอไม่ได้
โอ้โหยิงทิ้งไปเองเฉยเลยครับ
ไม่มีธงแล้วด้วย
ใช่ครับเพราะว่าเป็นจังหวะโฉบมาแล้ว ไม่โดนนะครับ ทาง ตัวที่ข้ามมาให้อย่างมูริโลนะครับ ปล่อยให้บอลข้ามมาครับ หลุดมาดวลกับพิสารแต่กระดกหนีไปเอง
ดูลิมาพาล้อมาแล้วมีสุวิทย์ทำทางเลือกเปิดเปิดมาถึงด้วยจังหวะนี้รัชนันโอ้โหพิสารเซฟอีกแล้วครับว้ายังยังตีเสมอไม่ได้โอ้โห
ยืนตำแหน่งดีแล้วปฏิกิริยาเร็วครับ เป็นอีกหนึ่งเซฟสวยๆของพิสารที่ช่วยทีมเอาไว้ได้ครับ โอ้โหวันนี้ถ้าไม่ได้พิสารเป็นด่านสุดท้ายนี่ อาจจะยังไม่นำอยู่แบบนี้นะครับ บี จี ครับ
อะไรนะวับ
วาร์ปมา
วับมา
นัทนัน ปล่อยไม่ได้จริงๆครับเผลอแป๊บเดียวนี่ทะลุมา ลุ้นประตูช่วยทีมได้ตลอดครับณัฐนันท์
เตะมุมมาเสาสองได้โคกนี่ของทางเกล็กก็ได้เตะมุมใหม่ครับออกไปฉลับโอ้โหอาครับโคราช
โอ้โหกำลังเรียกว่าบุกได้ใจแฟนบอลเลยนะครับทีมสวัสดิ์แคท
เป็นลานิวนะครับ มือสังหารของทางบีจี เพื่อที่ จะดับแรงฮึดของเจ้าถิ่นครับดูว่าจะทำได้หรือไม่เดินกับธนชัย ดูเท้าขวาของลานิวนะครับว่าจะนิ่งแค่ไหน ทางสมาธิ <laughs> หาครับ ดูว่าย่องย่องย่องมาแล้ว ยิงดีครับ สามหนึ่งที่บีจีทิ้งห่างออกไปแม้ว่าธนชัยจะอ่านถูกแต่ก็เอาไม่อยู่แล้วครับ
โอ้ด้วยน้ำหนักบอลครับที่รานิว กดลูกนี้ครับ เฉียบขาดเหมือนเคยนะครับ มือสังหาร ของทาง บี จี ครับที่ ซัดลูกนี้ แม้ว่าธนชัยจะเดาถูกทางครับ แต่ลูกพุ่งเร็วมาก ไปไม่ถึงเลยครับเพราะยิงเข้ามุมดีเหลือเกินนะครับ